นี้อันนี้คือภาพรวมนะฮะส่วนในเรื่องของปายที่ปายที่เป็นปัญหาที่ที่ข้อมูลต่างๆนั้นเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับก็ได้ได้รับหนังสือร้องร้องมาเหมือนกันนะครับบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องเหตุรำคาญ นะครับเรื่องของการจัดปาร์ตี้อะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของการจราจรนี่ก็ได้ ได้รับข้อมูลนี้มามาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันแต่ก็มีการพูดคุยกันมาโดยตลอดนะครับแต่ตอนหลังมาเนี่ย ช่วงโดยเฉพาะช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เห็นเนี่ย ในในข่าวในโลกของโซเชียลเนี่ยผมว่าบางครั้งเนี่ย ในข่าวเนี่ยขยายความมากเกินจริงเกินไปนะครับซึ่งซึ่งมองแล้วมันจะเป็นผลผลกระทบมากกว่าผลดีด้วยซ้ำ นะครับในส่วนของเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อกี้ประเด็นเรื่องของทาง อิสราเอลเนี่ยนะครับผมจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต่อเดือนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเฉพาะอิสราเอลนะครับประมาณเดือนละประมาณ สองพัน กว่าคน นะครับเดือนละนะครับประมาณ สองพัน คนกลุ่มคนที่อยู่ค่อนข้างถาวรเนี่ย เท่าที่ทราบเนี่ยมีประมาณไม่เกินสิบคน นะครับมีบางคน เท่านั้นที่แต่งงานกับคนไทยนะครับบางคนก็เป็นอาจารย์นะครับบางคนก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจธุรกิจอะไรของเขานะครับแต่ทำงานในในในลักษณะของออนไลน์มากกว่า อันนี้ที่ข้อมูลที่ผมผมทราบมานะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้นที่มีปัญหาในเรื่องของ บอกว่ามีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรนะสร้างวัดอะไรต่างๆนั้นเนี่ยเท่าที่ทราบตอนนี้เนี่ยโดยรูปแบบอาคารต่างๆนั้นเขาเช่าที่อยู่ประมาณสักสองงานมั้งฮะ แล้วก็มีการปรับปรุงบ้านเดิมแล้วก็ ต่อเติมนะครับแล้วก็ขออนุญาตถูกต้อง นะครับเท่าอันนี้เท่าที่ทราบนะครับ จากทางข้อมูลจากทางตำรวจเนี่ยก็ขออนุญาตถูกต้องแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับการ ทำรวมกลุ่มกันนะครับพื้นที่นี้บรรจุได้ประมาณสัก สองถึงสามร้อย คนนะครับจะมีการรวมรวมกันทำพิธีกรรมนะครับของในตามความเชื่อของเขาเนี่ยทุกวันศุกร์เสาร์ นะครับทุกวันศุกร์เสาร์มีประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะครับต่อครั้งเฉพาะ อิสราเอลนะฮะที่ที่ทราบแต่นักท่องเที่ยวที่เยอะที่สุดเนี่ยที่ไปอยู่ที่อำเภอปายเนี่ย ก็คือจริงๆก็คืออังกฤษ นะครับอังกฤษอเมริกาเยอรมันแล้วก็อิสราเอล นะครับตอนนี้ที่ที่เป็นข้อมูลจากสถิตินะครับของหน่วยงานต่างๆนะครับแต่ถามว่าปัญหาในเมืองท่องเที่ยวอย่างที่เรียนนะครับ เรื่องปัญหาเรื่องการแย่งอาชีพนะครับการจะมาทำ พันธสัญญาต่างๆนั้นเรียนว่า ไม่มีนะฮะเท่าที่ทราบยังไม่มี แต่ในเรื่องของเหตุรำคาญเนี่ยเรื่องของ การไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ การไม่ ปฏิบัติตามวิถีชีวิตหรือประเพณีของเราเนี่ยอย่างอย่างผมยกตัวอย่าง เขา เขานุ่งน้อยห่มน้อยอ่ะบ้านเราก็ดูแลอำเภอปายนะครับแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ยังเป็นวิถีชีวิตแบบ บ้านๆอยู่นะครับของไทยๆเราอยู่แต่พอมีลักษณะบุคคลที่เขา ชินกับบ้านเขาแล้วมาใช้กับบ้านเรามันอาจจะทำให้ดูดูไม่เหมาะสมนะครับอาจจะเหมือนเป็นดูอุจาระอะไรไปนะครับอันนี้ก็มีการปรับปรุงเอ้ยโทษนะครับมีการเตือนกันไปอยู่ ล่าสุดนะครับผมก็ได้ มีโอกาสได้คุยกับทาง หน่วยงานของจังหวัดนะครับ ก็มีการประชุมกันไปถึง ห้าหก ครั้งนะครับ ก็มีประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความไม่ไม่เหมาะสมเรื่องของการ การการทำกิจกรรมนะครับ เรื่องของการสูบกัญชาในที่สาธารณะ นะครับ เรื่องของจราจรนะครับ เรื่องของ อื่นๆพวกนี้มีประมาณ สี่ห้า ประเด็นนะครับ ทุกๆหน่วยเนี่ยก็เข้าไปกำชับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทางท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านผู้การตำรวจนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยตอนนี้เห็นว่าเข้ากระชับ พื้นที่นะครับ มี ทีมงานที่จะเข้าไปตรวจจับตักเตือนเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ